สวัสดีค่ะฮักสุขภาพ channel วันนี้พามาดู สวนผัก ในโรงเรียน เป็น วันนี้พามาดูสวนผักในโรงเรียนนะคะเป็นโครงการเศรษฐกิจพอเพียง ก็เก็บผักนี่ไปทำอาหารกลางวันเด็ก เดี๋ยวไปดูกันวันนี้พอดีมารดน้ำ ผักมันไม่ค่อยงามเพราะว่ามันเป็นช่วงปิดเทอม ไม่งามเลยแหละนะเดี๋ยวเปิดเทอมก็จะ ปลูกใหม่นะเดี๋ยวไปดูผักสวนครัวเท่าที่มีด้วยกันนะ อันนี้จะเป็น โหมัน ลูกมันยาวมันน่าจะเป็นกล้วยหอมนะเนี่ยนะ ไม่น่าจะเป็นกล้วยน้ำว้าเนาะ อันนี้ฝักมันยาวนะลูกลูกมันยาวมัน กล้วยหอมหรือเปล่าไม่แน่ใจ มามีมาดูลูกใหญ่เนี่ย อ่า อันนี้ลูกใหญ่โอเคน่าจะเป็นกล้วยหอมนะ จะมีประมาณสี่ห้าต้นนะกล้วยหอมในโรงเรียน โอเค ถัดไปเรามาดู สวัสดีค่ะฮักสุขภาพ channel วันนี้พามาดูสวนผักที่อยู่ในโรงเรียนนะซึ่งแต่มันจะปิดเทอมมันก็เลยแบบ ผักมันไม่ค่อยงามเปิดเทอมแล้วค่อยมา ปลูกใหม่เดี๋ยวจะพาไปดูวันนี้มีอะไรบ้าง นี่นะเป็นโครงการเศรษฐกิจพอเพียงในโรงเรียนนะจะมีสวนผัก แปลงผักอยู่ด้านหลังก็จะให้ เด็กๆช่วยกัน ผลผลิตที่ได้ก็จะไปทำอาหารกลางวันนะ เดี๋ยววันนี้พาไปดู ว่าจะมีอะไรบ้างที่เห็นอันนี้จะเป็นต้นกล้วยนะ เดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะเป็นกล้วยหอมหรือกล้วยน้ำว้า ต้นกล้วย อ่า มีลูกแล้ว อันนี้ลูกมันยาวมันไม่น่าจะเป็นกล้วยน้ำว้านะเนี่ยนะ แล้วมาดูฝั่งนี้อ๋อเห็นละเห็นละ อันนี้จะเป็นกล้วยหอมนะ โอ้หวีแบบ ลูกใหญ่แล้ว เปิดเทอมน่าจะสุก กล้วยหอมนะต้นนี้ มีประมาณห้าหกต้นนะกล้วยหอม อ่ะ ถัดมามาดู มะละกอนะมะละกอ ซูมดู ดูจากลักษณะลูกน่าจะเป็นฮอลแลนด์นะ เนาะ น่าจะเป็นฮอลแลนด์ ก็จะมี โอ้ฝั่งเนี้ย ต้นมันสูงละ มะละกอ เดี๋ยวเปิดเทอมก็จะรื้อปลูกใหม่เพราะว่ามัน มันน่าจะ เริ่มเริ่มจะเหี่ยวละผัก อันนี้จะเป็นมะเขือนะ อันนี้ยังใช้ได้อยู่เนาะ เป็น กะเพรานะกะเพรา แล้วก็ กะเพรา อันนี้เป็นมะเขือ มะเขือ โห เปิดเทอมนี้จะต้องแบบรื้อปลูกใหม่นะเนี่ย อ่ะ ไปดูกันต่อว่าเหลืออะไรบ้าง เนาะ ซึ่งจะต้องรื้อใหม่แน่นอน อันนี้จะเป็น อ่า ต้นของตะไคร้ แต่กล้วยหอมเมื่อกี้แบบมีลูกเยอะนะ ลูก ลูกดก ตะไคร้ ตะไคร้ มีอะไรอีก เดี๋ยวไปดูผัก มันจะมีผักบุ้งอีกนะ มันเริ่มเสื่อมโทรมเพราะว่ามัน ปิดเทอม พอเปิดเทอมมาก็จะปลูกใหม่ ผักที่ปลูกก็จะเป็นพวกผักที่ ใช้ทำกับข้าวได้ ใช้ทำอาหารกลางวันเด็กๆได้ อ่า ที่ยัง งามๆอยู่จะเป็นผักบุ้ง โห ต้นงามอยู่เลยนะ ผักบุ้งต้นงามๆ อันนี้ผัดได้ กินกับส้มตำโหอร่อยมากเลยเนี่ย